อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลา
เปิดแล้ว เปิดแล้ว วิชัย วิชัยมาลีสอง วิชัยมาลีสอง
อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อย อย่าเพิ่งใจร้อน
ศูนย์จำหน่ายโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตมือหนึ่งมือสองและอุปกรณ์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น iPhone Samsung Nokia Oppo และอื่นๆอีกมากมาย รับซ่อมโทรศัพท์มือถือ ปลดล็อกหน้าจอ ปลดล็อก Gmail อัปเดตซอฟต์แวร์ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ร้านตั้งอยู่ติดเซเว่นอีเลฟเว่นข้างหมอธนงศักดิ์ชื่อหลอง เปิดร้านใหม่พร้อมรับโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง รู้อย่างนี้ต้องมาเปิดใจกับประสบการณ์เครื่องใหม่ วิชัยมาลีสอง